ก็ เขาจะปากันไปกินข้าวเลยเลย
โอ้ไปตั้งแต่ของเรา
ไปลำปางเลยครับ
ไปลำปางของเราโอ้ขึ้นเหนือล่องใต้เนาะ
ไปกินข้าวซอยดังนะครับ
ครับ
ไปกินข้าวซอยดังที่เมืองลำปางนะครับข้าวซอยอิสลาม
เมืองรถม้าเออ
ก็ถือว่าเป็นร้านข้าวซอยที่มีอายุนับหกเจ็ดสิบปีนะครับตั้งแต่รุ่นป้อนะครับ
ดั้งเดิมเรียกว่าดั้งเดิมครับเนาะอืม
ครับแล้วก็เป็นที่ข้าวซอยที่มีชื่อเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูบรรยากาศว่าร้านข้าวซอยเปิ้ล
ครับ
มีความคึกคักหรือว่ามี มีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับร้านข้าวซอยนะครับไปชมครับผม
ครับมาชมครับ
ถ่านหินลือชารถม้าลือลั่นเครื่องปั้นลือนามงามพระธาตุลือไก่ฝึกช้างไว้ลือโลก ครับที่กล่าวมาแล้วนะครับเป็นคำขวัญของจังหวัดลำปางนะครับแต่คงบ่มีแค่นี้ครับเพราะจังหวัดลำปางนะครับมีอย่างแห่งมากมายที่น่าสนใจนะครับทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินนะครับมีให้พี่น้องได้สัมผัสได้เลือกชิมกันอย่างมากมาย ครั้งนี้ชวนพี่น้องมาชิมข้าวซอยอิสลามที่จังหวัดลำปาง ประมาณอายุหรือความเก่าแก่ของร้านนี้ถ้าจะคิดคำนวณก็ตั้งแต่สมัยคุณปู่ คุณพ่อและคุณลูกที่เปิดอยู่สองสาขาณปัจจุบัน อายุของร้านข้าวซอยนี้ อยู่ร่วมกับเมืองลำปางนะครับคือถ้าผมคิดคำนวณหรือมอง มองด้วยกับที่เราเคยไปสัมผัสนะครับคือบ่ต่ำกว่าเจ็ดสิบปีคือเป็นร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้เราการันตีด้วยกับนักรีวิวนะครับ เป็นร้านหนึ่งนะครับที่มีความหลากหลายของนักรีวิวนะครับและทั้งไทยและชาวต่างประเทศได้มาชิมนะครับแล้วก็ มาชื่นชมนะครับในร้านข้าวซอย และก็รสชาติที่ ไม่มีใครเหมือนนะครับ เป็นรสชาติที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับเป็นข้าวซอยที่เส้นสดนะครับทำกันเองนะครับซึ่ง คนที่ไปกินนะครับก็มีความประทับใจนะครับเส้นเหนียวนุ่มนะครับน่ากินน้ำกะทินี่ครับคลุกคลิก อร่อยมากเลยนะครับสำหรับข้าวซอยลำปางเจ้านี้นะครับ ครับเราก็คลุกเคล้านะครับก็เริ่มชิมกันนะครับโดยนะครับน้ำคลุกคลิกนะครับเนาะ เส้นนี่เหนียวนุ่มนะครับเนาะ กินอร่อยนะครับมาดูเส้นยาวนะครับถึงเวลากินแล้วครับอ้ามนะครับอร่อยครับผม เป็นรสชาติที่มันมีความต่างจากที่อื่นนะครับเป็น รสชาติที่ เออผมว่ามันเป็นข้าวซอยที่เยี่ยมยุทธเจ้าหนึ่งนะครับ ด้วยการ รับประกันนะครับอายุการยาวนานของร้านนี้นะครับ ก็ที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับว่า หกเจ็ดสิบ ปีนะครับเนาะ ก็ถือว่านะครับถ้าเขาไปกินนะครับ ช่วงเทศกาลที่ผมไปกินนะครับบางทีมาถึงเที่ยงมาก็หมดแล้วนะครับเนาะแต่ปกติก็จะเปิดถึงบ่ายสองนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีสเต็กนะครับเนื้อนุ่มนะครับที่ทางร้านนะครับ ที่พยายามที่จะทำให้ สเต็กของเขานะครับมีรสชาติที่ต่างจากที่อื่นนะครับ เนื้อนุ่มน้ำจิ้มลงตัวนะครับกินกับอาจารย์แตงกวานะครับรสชาติเยี่ยมยุทธนะครับต้องยอมรับนะครับว่าทุกอย่างในร้านนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอาหารที่ ได้รับความนิยมจากพี่น้องชาวลำปางอย่างมากมายนะครับ สนนราคาแล้วก็บ่แพงเท่าไหร่ครับ สี่สิบ สี่สิบห้า บาท ครับแหมร้านหนึ่งนะครับตั้งอยู่ที่แถวแถว โรงเรียนเทคนิคลำปางนะครับเป็นร้านของคุณพ่อนะครับซึ่ง ก็เป็นร้านหนึ่งนะครับที่ขายดิบขายดีร้านหนึ่งแหมสาขาหนึ่งก็อยู่ตรงสะพานรัชดาครับก็ที่เราไปกินนั่นแหละครับเพราะวันนั้นเราไปทางสาขาหนึ่ง ที่หน้าเทคนิคนะครับหมดพอดีนะครับต้องไปกินที่สาขาสะพานรัชดานะครับ ครับเอาเป็นว่าถ้าหากว่าใครมีโอกาสได้ไปแอวที่จังหวัดลำปางนะครับก็ท้าทายนะครับหรือท้าฮือไปลองชิมนะครับ ข้าวซอยอิสลามนะครับที่จังหวัดลำปางนะครับรับรองพี่น้องนะครับจะบ่ผิดหวังนะครับ มาลำปางนะครับอย่าลืมนะครับปักหมุดไว้เลยข้าวซอยอิสลามลำปาง ครับชุมพลศรีสมบัติรายงานครับอันนี้ก็เป็น ร้านข้าวซอยเนาะเป็นร้านข้าวซอยที่
กินดีกินล้ำเนาะ
อ่าครับที่เป็นร้านข้าวซอยดัง ร้านหนึ่งนะครับในจังหวัดลำปางนะครับ
<laughs> ครับ ดังมากๆ
ผ่านไปมาลำปางก็
<laughs> ครับ
แวะกินแวะชิมดูนะครับแล้วผมผม
ครับ